ไปร้านนี้เกือบอ้วกแตกพ่อแม่พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ครับร้านขนมจีนเปิดใหม่ชื่อว่าเสน่ห์เส้นอยู่ใน TT Garden ผักฟรีตักได้ไม่อั้นน้ำเงี้ยวน้ำยาน้ำพริกน้ำยอ
มี น้ำ น้ำพริกหวาน
น้ำยาป่าเท้าไก่เขียวหวานแกงไตปลาที่บอกว่ามาร้านนี้จะอ้วกไม่ต้องตกใจแค่ผักก็จุใจสามารถตักได้ไม่อั้นบรรยากาศในร้านดูล้านนาเหนือเมนูในร้านก็มีเยอะมากๆชุดสัตบันได้ทั้งหมด
แกง บรรยากาศ เหนือ สั่ง
7 อย่างครบทุกน้ำยาเริ่มกันที่น้ำยากะทิแนะนำให้ใส่น้ำพริกน้ำย้อยไปด้วยได้มีความแซ่บแบบถึงใจอร่อยนัวส่วนของน้ำเงี้ยวจะเป็นสไตล์เชียงใหม่กินง่ายๆน้ำใสๆไม่ใช่น้ำข้นเขียวหวานก็มีสำหรับชุดนี้4คนกินได้สบายเมนูที่ขายไม่ดีแต่ว่าอร่อยมากนั่นก็คือลาบเหนือที่กินแล้วหอมอร่อยตัว
ครบ มา ด้วย นิด กิน แกง นั่น เจอ
top secret แนะนำให้สั่งน้ำสับปะรดน้ำพริกเกลือบอกว่ากินแล้วจะดีขึ้นสดชื่นแน่นอนแต่ผมชอบมากที่สุดจะเป็นน้ำบิวตี้ฟรุตตี้ว่ากินแล้วสวยขนมจีนน้ำยาปูได้ตัวปูมาแบบเน้นๆมีปูตรงไหนเอาปากกามาวงแล้วมีความหอมของปูขนมจีนปลาทูของอ๋อมใส่ปลาร้าส่วนคุณเพลงไม่ใส่ปลาร้าผลไม้รวมปลาย่างแล้วหอมปลาย่างมากๆ
มา บอก แต่ ประหนึ่ง ขนม ไม่ กิน ยำ ตำ กิน สำหรับ
ใครที่พาเด็กๆจ๋าๆไปนะจ๊ะก็จะมีลูกชิ้นฮอทดอกทอดรวมถึงปีกไก่ที่ทอดมาแบบกรอบนอกนุ่มในของแท้ไม่จกตาท้ายด้วยของหวานก็จะมีลอดช่องรวมหรือถ้าใครช่วงนี้หนาวไม่พอกินไอศครีมกะทิไปเลยจ้าขนมหวานที่ร้านเขาทำเองไม่ได้รับมานะท้ายขอกินน้ำเก๊กฮวย35ห่อเดินออกมาถึงกับก่อเสาเพราะว่าอิ่มมากร้านเสน่ห์เส้นเปิดตั้งแต่9โมงครึ่งจนถึง6โมงเย็นใน
จบ หรือ และ จบ ตอน อยู่
TT Garden ตรงข้ามกับสรรพากรนั่นแหละแล้วมาเป็นเพื่อนกันในกดติดตามขอบคุณครับ